ด่วนเลยครับด่วนด่วน ขอด่วนเลยฮะ
นิดนึงครับรออยู่กับรอคิวติด2 นาทีครับ
กำลังมาครับกำลังมา
แป๊บนึงนะครับใกล้ๆเบาๆเบาๆ
ลุยสืบนะ ลุยสืบนะไม่ต้อง
เชิญครับเชิญนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอถอยหลังนิดนึงนะ
ครบยัง
ยัง แอนเชิญครับเชิญครับอันนี้หลบนิดนึงตัวนี้หลบนิดนึง
นี่นะแม่เชิญเลยครับ
ตัวนี้ขอถอยหลังได้ไหมถ้าไม่เข้าไปอย่าขอถอยหลังละกัน ขอถอยหลังได้ไหมถ้าไม่เข้าไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
นี่หนูมานี่นี่หนูมานี่นี่หนูข้างหลังนี่ขอถอยหลังนิดนึงนะครับขอคิวตรวจก่อนนะครับ
สองวิสองวิ เดี๋ยวขอส่งนิดนึง ขอส่งนิดนึงฮะ
เดี๋ยวเพิ่งนั่งเข้ามาครับเดี๋ยวเพิ่งนั่งเข้ามาครับ
ค่ะตอนนี้เราสามคนก็อยู่ที่บริเวณลานน้ำพุนะคะเพื่อสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็ขอสัมภาษณ์คุณพี่บอกเลยค่ะว่ารู้สึก ก็ดีใจค่ะดีใจมาก
รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกสำหรับโอ้ครับที่
เพราะมันกระจายกันอยู่ตอนนี้ไอ้
เป็น
ค่าน้ำแล้วก็ไอ้
ดีใจมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมครับขอบคุณ TV Pool มากๆครับ
คนเดียว2รางวัลค่ะคุณปากันดาเรื่องรันกุลค่ะ
อันนี้ไม่โม้นะครับแต่ก็ภูมิใจมากครับ
ก็ ขอบคุณทุกเสียงโหวตนะฮะแล้วก็ ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมีข่าวไม่ดีนะตอนนี้น่าจะมีพลังมากขึ้นแล้วนะเพราะกำลังใจที่ส่งกันมาเยอะมากทีเดียว อีก2รางวัลเลยขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนทิวลิปแลคตาซอยจีเน็ตอิสมายโมบายกาแฟเดอะเจนเอ็กซ์ซูกีและแบรนเนอร์คลอโรฟิลนะคะรวมถึงนิตยสาร TV Pool ขอบคุณดาราผู้จัดนะคะแล้วก็รวมถึงประชาชนทุกท่านที่ร่วมกันโหวตให้กับ Star Award ของเราด้วยนะคะของ Top Award ของเราค่ะ
เขายังไม่ตัดกล้องเดี๋ยวก่อนเขายังไม่ตัดกล้อง
โอเคนะ เอาเดี๋ยวให้นักข่าวให้นักข่าว โอ้ยอยู่ฝั่งนี้
อย่าทำอย่างนั้นออกมาออกมาถอย ออกมาก่อนได้ไหมครับข้างหน้าเนี่ย
พี่ผู้ชายนะคะ ไม่สมควรที่จะดึงไปเขายังไม่ได้ถ่าย มันไม่นิ่งนะทีเลยถ่ายรูปอะไรกันเลย
เรียกมองกล้องพี่ก่อน หนูอย่าเพิ่งยกมือพี่หนู
เก่งนิดนึงเนี่ย